ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องส่องพระ Channel ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ
สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆ วันนี้ผมมีพระรูปหล่อยอดธงของหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลามาให้ชมกันนะครับ รูปหล่อ ยอดธงหลวงพ่อน้อยจัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับ ลักษณะแบบนี้นะ เท่าที่พบก็จะมีแบบ มีเดือยกับไม่มีเดือยนะครับ แล้วก็มีโค้ด ใต้ฐานอย่างนี้กับไม่มีนะครับ เท่าที่พบนะ จัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ได้รับความนิยมมากสำหรับพระยอดธงของหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะครับ การดู พระยอดธงหลวงพ่อน้อยนะครับ ถ้ามีโค้ดใต้ฐานเนี่ยให้ดูจำโค้ดให้แม่นนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ องค์นี้เลี่ยมมา แล้วก็ดู ให้จำให้จำรูปทรงพิมพ์ให้แม่นนะครับ ตรงราวราวนมตรงนี้ต้องชัดๆนะครับ แล้วก็ร่องนิ้วมือเห็นเป็นร่องตามนิ้ว มือที่แบสมาธิก็ต้องเห็นชัดอย่างนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้นะ ด้านหลังก็จะเขียนว่าหลวงพ่อน้อยนะครับ จำเม็ดพระศกจำสังกติให้ดีนะครับ ต้องคม ลึกชัดแบบนี้นะ ราคาปัจจุบันนะครับ คลิปนี้ผมอัดในปี ช่วงเดือน สิบเอ็ด นะครับ ปลายเดือน สิบเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ใกล้ๆจะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้ว ราคาเล่นหาของพระยอดธงนะครับ เล่นหากันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ บวกลบนะครับ ส่วนก็อาจจะไปได้อีกนะครับ แต่ถ้าเป็นลักษณะ อุ้ย ขออภัยครับ แต่ถ้าเป็นลักษณะ สวยๆ อย่างที่ผมเนี่ยเอามาให้ชมนะครับ ลักษณะแบบนี้ก็จะเล่นกันอยู่ประมาณหมื่น หมื่น เกือบเกือบหมื่นห้านะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ให้จำพิมพ์จำความคมของพระให้แม่นนะครับ แล้วก็โค้ดจำให้ดีนะฮะ โค้ดต้องชัดๆแบบนี้นะ โอเคครับ พี่ๆเพื่อน ถ้าพี่ๆเพื่อนดูแล้วได้ความรู้ยังไงฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ถ้าผมมี ความรู้อะไรใหม่เดี๋ยวผมจะนำมาลงให้พี่ๆเพื่อนได้ชมกันอีกนะครับ ขอ ขอกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยเนาะ สวัสดีครับ